สวัสดีครับ เช้าตรู่พุธที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่น้องวันนี้ อัปเดตเส้นทางฝนและสภาวะอากาศของบ้านเราในเช้าวันนี้กันตามปกตินะครับ ก่อนเราไปดูเส้นทางฝนของวันนี้ เราก็มาดูเส้นทางพายุที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้นะฮะ ซึ่งจ่อจะเลยมาบ้านของเราหรือไม่กันก่อนนะครับ โดยจากภาพที่ทุกท่านเห็นนั้นก็เป็นโมเดล เอ็ม เอส แอล พี นะฮะ หรือค่าความกดอากาศเท่ากันนะฮะ ความดันเฉลี่ยเหนือระดับน้ำทะเลนี่แหละครับพี่น้อง เราก็วันนี้ผมก็ทับด้วยแท็กเส้นทางการคาดหมายการเคลื่อนที่ของพายุโดยแบบจำลองของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ที่เราดูกันอยู่ทุกวี่ทุกวันนั่นแหละครับ ซึ่งจากภาพที่พี่น้องเห็นนะฮะ ในเช้าวันนี้นะฮะ สิบแปด กันยายนพายุ ก็หย่อมนั้นก็ เก้าสิบแปด ดับเบิลยู ก็กลายเป็นพายุ depression เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ทวีกำลังแรงนะฮะ เป็น depression ระดับแรง แล้วก็หมุนวนอยู่บริเวณ ทะเลจีนใต้ตอนกลางนะฮะ ด้วยความเร็วลมสูงสุด หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยพายุลูกนี้ก็มีทิศทางการเคลื่อนที่เป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะฮะ เพราะว่าออกเลาะนะ ขึ้นเลาะชายฝั่งเวียดนามไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับพี่น้อง เลาะขึ้นไปด้านบนนะฮะ คาดว่าจะขึ้นฝั่งเวียดนามในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบ กันยายนด้วยความเร็วลม ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยคาดหมายว่าพายุจะเคลื่อนผ่านสปป.ลาวนะฮะ ประเทศลาว แล้วก็เข้าชายแดนไทยนะฮะ เข้าชายแดนไทยที่จังหวัดบึงกาฬด้วยสถานะ depression กำลังอ่อนแล้วนะครับ ความเร็วลมไม่เกิน สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในช่วงค่ำของวันเดียวกันนะครับ วันที่ ยี่สิบ กันยายน จากนั้นก็เคลื่อนไปเรื่อยๆ แล้วก็จะอ่อนกำลังลงสลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณจังหวัดน่านนะฮะ ของภาคเหนือตอนบนนะครับ เห็นไหมครับพี่น้องเส้นทางพายุก็เป็นแบบนี้ง่ายๆใกล้ๆสั้นๆนะฮะ ผมว่าไม่น่าถ้าเปลี่ยนแปลงก็มันจะมีแบบนี้นะครับพี่น้องที่ผมเอา โมเดล เอ็ม เอส แอล พี ให้พี่น้องดูเนี่ยครับ ก็เพื่อว่าด้วยเหตุทั้งหมดเนี่ยครับ เหตุใหญ่ใจความที่ผมนำโมเดลความกดอากาศประกบกับเส้นทางพายุก็เนื่องจากว่าตัวแปรการเปลี่ยนแปลงเส้นทางนะฮะ หรือตัวที่จะทำให้พายุนั้นเบาขึ้น หรือเบาลงหรือหนักขึ้นเนี่ยครับนะ จะเบาจะหนักนะฮะปัจจัยตัวแปรจะอยู่ตรงด้านบนเห็นไหมครับวงที่ผมวงสีอ่าวงวงกลมสีดำไว้ฮะ พื้นสเกลออกสีเหลืองน้ำตาลนั่นแหละครับพี่น้อง นั่นก็คือความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะฮะซึ่งถ้าหากพื้นสีดังกล่าวนะขยายลาม หรือลงมาลึกขึ้นนะฮะก็จะส่งผลให้พายุนั้นอาจจะกดลงด้านล่างมากขึ้นแล้วก็มีทิศทางออกไปทาง ด้านตะวันตกก็คือออกไปทางภาคเหนือตอนล่างหรือภาคกลางตอนบนซึ่งถ้าเส้นทางเป็นแบบนี้ก็คงจะส่งผลดี ให้กับพื้นที่ทางภาคกลางด้านตะวันตกหรือหลายจังหวัด ราบลุ่มที่ฝนไม่ค่อยจะมีนะ แต่ถ้าหากสีน้ำตาลด้านบนนั้นขยับขึ้นไปเยอะๆนะฮะเหลือแต่สีเขียวสีฟ้านั่นก็แปลว่าความกดอากาศสูงไม่ลงมานะฮะ เส้นทางพายุเขาก็จะกระดกขึ้นไปนะฮะ ทั้งนี้ก็จะพ้นนะจะไม่กระทบกับภาคใดๆหรือไม่ค่อยกระทบกับภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยซึ่งน้ำมากอยู่แล้วก็รอดพ้นกันไปนะครับ แบบนี้ในขณะที่ถ้าออกทรงนี้นะครับพี่น้องเส้นทางพายุไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากมายจากเดิมเท่าไหร่ โดยพายุก็จะไปซุก ไปสลายตัวซุกอยู่ทางภาคเหนือตอนบนอย่างที่เห็นเนี่ยครับ อันนี้งานงอกเลยนะครับพี่น้อง <laughs> ก็คือพูดง่ายๆเข้าข่ายงานยากงานยักษ์กันเลยทีเดียวเพราะอะไรครับพี่น้องผมถึงพูดแบบนี้ นั่นก็เพราะว่าผืนแผ่นดินทางภาคเหนือนะฮะพื้นดินเนี่ยครับตอนบนช่วงนี้ โดยเฉพาะพื้นที่บนภูเขาแล้วก็ทางลาดชัน เนื้อดินส่วนใหญ่ก็อิ่มน้ำนะครับพี่น้องอิ่มน้ำ กลืนซับหรืออุ้มน้ำไม่ไม่ได้อีกแล้วไม่ค่อยไหวแล้วฮะฝนสะสมที่ตกลงมาก็จะ ไม่ค่อยตั้งท่าเท่าไหร่แล้วสิครับไม่ค่อยสะสมแล้วนะฮะก็จะกลายเป็นน้ำป่าทันทีเลยไหลหลากแบบรุนแรงรวดเร็วโดยทันทีซึ่ง อย่างนี้จะต้อง เฝ้าระวังกันไม่ทันนั่นเองครับตัวอย่างก็มีให้เห็นนะครับพี่น้องอย่างน้ำป่าที่ไหลเข้าพะเยาเมื่อคืนก่อนนั่นแหละครับ ซึ่งนาทีนี้ก็มาถึงผมนั่งพูดอยู่นี่ยังไม่ครบสี่สิบแปดชั่วโมงเลยตัวอย่างก็เห็นนะฮะ ก็พี่น้องก็เดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันนะครับพายุลูกนี้จะพ้นภาคเหนือไปหรือจะลงข้างล่างหรือจะซุกภาคเหนือเหมือนเดิมนะครับ กลับมาดูลักษณะอากาศในวันนี้กันนะวันนี้ลมระดับล่างหรือลมมรสุมที่ไหลเข้าพื้นที่ประเทศไทยยังคงมีเส้นทางมาจากสองสายนะฮะ สายแรกด้านซ้ายก็พัดปกคลุม เป็นทิศตะวันตกนะหกหัวหักศอกลงปกคลุมพื้นที่ภาคกลางนะฮะ ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง โดยพัดเข้าหาพายุดีเปรสชันในทะเลจีนใต้ตอนกลางบริเวณชายฝั่งเวียดนามนั่นแหละครับ ที่ขยับเข้ามาเริ่มจะเข้ามาประชิดติดฝั่ง อีกเส้นทางหนึ่งก็พัดเป็นลมตะวันออกนะฮะวนออกจากขอบไซโคลนิกของ depression ในบริเวณที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะฮะแต่วันนี้ด้วยพายุนั้นทวีกำลังแรงจึง จึงอะไรครับพี่น้องจึงเหนี่ยวนำกลืนนะต้องการอาหารนั่นเองนะฮะ อมลมมรสุมเข้าไว้กับตัวพายุมากขึ้นเหลือเข้าปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพียงเล็กน้อยเบาบางหรือกำลังอ่อนลงนะฮะตั้งแต่ช่วงเย็นไปนะฮะช่วง ช่วงบ่ายช่วงเย็นไปนะครับลมมรสุมก็จะไม่ค่อยปกคลุมความชื้นก็จะน้อยนะสองภาคนี้ แนวการพัดของลมมรสุมทั้งสองทิศทางพี่น้องก็มองตามลูกศรสีแดงนะครับ โดยวันนี้นะฮะ เราก็จะเห็นว่าจะเกิดร่องมรสุมตามแนวสอบของลมสองทิศทางนะฮะลมระดับเดียวกันเข้าสู่พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้นั่นเองตามเส้นคู่สีดำเห็นไหมครับพี่น้อง ในขณะที่ถัดไปก็เป็นการพัดพาของกระแสลมระดับบนนะในวันนี้พื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนในทุกภาคถูกปกคลุมด้วยกระแสลมระดับบนที่พัดเป็นทิศตะวันออก แล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือพี่น้องเห็นไหมครับ โดยพื้นที่ภาคใต้นั้นยังคงเป็นลมตะวันตกปกคลุมผืนใหญ่นะฮะไหลเข้าหา depression ทิศทางของลมระดับบนพี่น้องก็มองง่ายๆตามลูกศรสีเหลืองที่ผมทำไว้ ดังนั้นนะครับในวันนี้นะครับเมื่อการพัดของกระแสลมคู่ขนานที่เป็นปัจจัยตัวแปรลักษณะอากาศบ้านเราเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง วันนี้ก็พื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานนะฮะส่วนใหญ่ความชื้นลดลงเหตุจากลมมรสุมเมินนะฮะเดินเข้าหาพายุเป็นส่วนใหญ่การกระจายตัวตกของฝนก็จะลดลงนะครับลดลงเบาบางลงตั้งแต่ช่วงเที่ยงบ่ายไป ในขณะที่พื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนวันนี้ก็ยังคงมีการกระจายตัวตกของฝนได้เกือบเต็มพื้นที่นะจากร่องมรสุมพาดผ่านนั่นเองนะฮะ ขณะเดียวกันนะครับพื้นที่ภาคใต้ก็ยังคงมี ฝนนะฮะฝนตกต่อเนื่องฮะฝนตกต่อเนื่องต่อไปโดยเฉพาะฝั่งอันดามันเนี่ยครับหรือพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากฮะวันนี้ เพราะว่าเหตุเพราะว่าลมมรสุมที่พัดมันมีกำลังแรงมากเลยนะครับวันนี้พัดปกคลุม โดยจากโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนตกสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน เจ็ดโมงเช้าของวันนี้นะฮะ สิบแปด กันยายนไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้วันที่ สิบเก้า กันยายน พื้นที่ภาคเหนือนะครับพี่น้องก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ตกได้นะบางแห่งก็บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะฮะ ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีชัยภูมิขอนแก่น ในขณะที่พื้นที่ภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกได้บางแห่งนะครับบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรี ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ไปดูภาคตะวันออกบ้างนะครับพี่น้องก็จะมีฝนฟ้าคะนองวันนี้พอๆกับพื้นที่ภาคกลางนะฮะก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด แต่พื้นที่ภาคตะวันออกนี่ฝนน่าจะแน่นกว่าภาคกลางนะฮะเพราะเป็นแนวลมผ่าน สำหรับพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ขึ้นไปตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงา ภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงตรังสตูลสงขลานะครับ ในขณะที่พื้นที่เพื่อนบ้านนะฮะอย่างสปป.ลาวในวันนี้ก็จะมีฝนร้อยละสามสิบ ถึงสี่สิบของพื้นที่นะฮะก็ตกได้บริเวณแขวงไซยบุรีเวียงจันทร์เซกองอัตตปือและจำปาสัก คลื่นลมในทะเลนะครับพี่น้องวันนี้คลื่นลมแรงขึ้นนะครับพี่น้องชาวเรือก็โปรดเฝ้าระมัดระวังนะครับ ฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงถึงสามเมตรนะครับ โดยที่ฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูงสามเมตรและฝั่งอันดามันตอนล่าง คลื่นก็สูงสามเมตรเช่นเดียวกันนะครับคลื่นแรงนะครับฝั่งอันดามันสวัสดีครับ